สวัสดีครับ ผมโซระนะครับ วันนี้ก็จะเอาคลิป Link Battle ที่ได้ไปแข่งที่งาน ani-chara มาครับ อันนี้คือนัดแรกของผมนะครับ เจอกับคุณ Hororo คุณ Hororo ใช้ไทรานิต้าไฮเดกอนอมูนกัส แล้วก็ครอวิสเซอร์ครับ ส่วนผมใช้ X ส่วนผมเปลี่ยนทีมจากทีมเดิมหมดเลยครับ ผมใช้ไทรานิต้าเอ็กคาดิว กาชอม แล้วก็นิโดคิง เหลือกาชอมไว้ตัวหนึ่งครับ ลองมาดูครับ รีบจัดครับลืมเปลี่ยนเสียง ผมก็ส่งไทรานิต้าเอ็กคาดิวไปครับ ส่วนคุณ Hororo ส่งคาวิสเซอร์อมูนกัสมาครับ ความสามารถพิเศษไทรานิต้าครับเรียกทรายออกมา แล้วก็ ลอยด้วย Air Balloon ครับอมูนกัสใช้ Raid Powder เด็ดทำให้ จะต้องโจมตีที่อมูนกัสก่อนนะครับ แต่ผมใช้ move รวมไปเลย Earthquake ใส่ไปเลยตีทั้งคู่ครับ แล้วก็ให้ไทรานิต้าใช้ Crunch ต่อ ซ้ำเข้าไปที่อมูนกัสครับ ก็ลดได้เยอะพอดู แล้วก็ลด defense เขาอีกครับตอนนี้คอวิสเตอร์ใช้ Aura Sphere ใส่เอ็กคาดิวครับ มันต้องตายแล้วแต่ผมใช้ Focus Sash Focus Sash นี่จะทำให้ถ้าโดนโจมตีจากเลือดเต็มจะเหลือเลือดไว้หนึ่งนะครับอมูนกัสเขาก็ มีไอเทมฟื้นพลังครับ Leftover ตอนนี้อมูนกัสใช้ Protect ครับ กันไว้ก่อน ส่วนผมให้เอ็กคาดิวใช้ Earthquake ไป ซึ่งไม่ได้ผลกับไทรานิต้าครับ เพราะว่าไทรานิต้าติด Air Balloon ไว้ทำให้มันลอยได้ เราก็โจมตีไปที่คอวิสเซอร์ไปเลย คอวิสเซอร์ก็ดับไปครับ เพราะวันนี้พลาดครับคิดว่าเขาจะโดนตี แล้วก็ Earthquake ตายเองจากนั้นหนึ่งตัวเอ็กคาดิว ถือว่าพลาดจริงๆครับวันนี้อมูนกัสก็โดนทรายฟาดไปครับ แต่ก็มีฟื้นเลือดจาก Leftover เหมือนเดิมครับ ส่งกาเบรียสลงไปครับกาเบรียสถ้าอยู่ในทรายนี่จะมี ability Sand Wheel นะครับ ช่วยให้หลบหลีกเพิ่มขึ้น แล้วถ้าผมให้แปลงร่างครับ ร่างเมกากาเบรียสนี่ ability จะเป็น Sand Force นะครับ เพิ่มพลังโจมตีเมื่อมีทรายอยู่อมูนกัสก็ใช้ Raid Powder เหมือนเดิมครับ ดึงความสนใจไปให้ตัวมัน ผมให้กาชอม Dragon Rush ใส่ครับ คือจะใส่ไฮเดกอนครับ แต่เจอ Raid Powder ไม่ต้องโจมตีเขาก่อน เราก็จัดการอีเฮดมันไปได้แล้ว ไฮเดกอนใช้ดาโกเมเทโอครับ ไม่เหลือ ระเบิดระดับนี้ กาชอมลงมากินเห็ดได้หนึ่งตัวแล้วก็ตายไปครับ ดาโกเมเทโอนี่ใช้เสร็จแล้ว Special Attack จะลดลง 2 ระดับนะครับ ให้ไทริต้าใช้ Outrage ครับ ใส่ไฮเดกอนไป แลกกันครับ โฮโลโลส่งไทเรนิต้ามาครับตัวเดียวกันเจอกันแล้ว ผมส่งตัวที่เหลือไปครับนิโดคิง โฮโลโลก็ให้ไทเรนิต้าแปลงร่างเป็นร่างเมกาครับ เหมือนผมฟูฟูตัวฟูฟูขึ้น อีกฝ่ายใช้ Protect ไว้ก่อนตัน เราก็เลยตีไม่เข้า ให้นิโดคิงใช้ Ice Beam ไปส่วนไทเรนิต้าใช้ Outrage แล้วก็มึนเลย นิโดคิงใช้ Ice Beam ครับอันนี้พลาดลืม ไม่ค่อยจะลดเลยครับ ไทเรนิต้าใช้ Rock Slide มาครับน่ากลัว Not very effective ครับแล้วก็ ไทเรนิต้าเจอติด flinch นะครับทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ผมให้นิโดคิง Earth Power ใส่ครับ Super Effective โดยการแข่งที่ Ani-chara นี่จะเป็นการแข่งแบบ ฉันต้องชนะ3เซตนะครับนี่คือ ชนะ2ใน3ครับนี่คือเซตแรกครับแล้วเราก็จะมาดูเซตที่2กัน เซตที่2นี่คุณโฮโลโลก็เปลี่ยนตัวนิดนึงครับเอาไทเรนิต้าออก แล้วก็ใส่เอ็กคาดิวเข้ามาครับเพราะทีมผมใช้สนามทรายเลยเอามา ก็ได้ประโยชน์ครับแล้วก็มีเกงก้าเข้ามาแทนอีกตัวหนึ่งส่วนอบูลกัสกับไฮเดกอนก็ยังยืนพื้นอยู่ ส่วนผมเปลี่ยนออกตัวหนึ่งครับเอานี้เจ้าคิงออกแล้วส่ง ไลพีเลียลงมา ไลพีเลียนี่ ability คือ solid lock นะครับคือถ้าโดนท่า super effective จะลดพลังมาได้หน่อยหนึ่ง ลองมาดูครับ ผมว่า2ตัวนี้เปิดแน่นอนครับ โฮโลโลก็ส่งไฮเดรกอนกับเกงก้ามาครับ เรียกว่าลอย Levitate ทั้งคู่ครับแล้วก็มี Air Balloon อีกทำให้ตอนนี้ใช้ Earthquake ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เกงก้ากลายร่างเป็นเมกาครับกลายเป็น Shadow Tag ถ้าตอนนี้ผมใช้ Earthquake ใช้ได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ผมเลือก Protect เอ็กคาดิวไว้ก่อนครับกันไว้ ใช้ไทเรนิต้าโจมตี เกงก้าก็ Protect ครับกันไว้ก่อน ไฮเดกอนเขา Focus Blast ใส่ไทเรนิต้าโอ้ ตาแรกเราเล่นพลาดนี่จบเลยนะพลาดเลยไทเรนิต้าก็ เน่าเลย แล้วก็ลดเลือดเขาได้จาก Sandstorm นิดหนึ่งนะฮะ ผมก็เลือกไลพีเลียโดไซดอนครับลงมา แล้วไลพีเลียคลิปคอเปิดได้เลยครับใช้ Earthquake พลาดลืม ตายเอง สดิวเหลือเลือดไว้หนึ่งครับ Focus Blast ช่วยไว้ แต่ตอนนี้พลาดเนี่ยครับลืมไปเลยเพราะมัน Levitate เอ็กคาดิวก็ Earthquake กลับครับ กลายเป็นตีกันเองซะงั้น แต่เป็น ลดแค่นิดไม่เยอะนะครับ โชคดีครับที่ Focus Blast แล้วเราหลบได้ ถ้าไม่งั้นนี่ตานี่ถือว่า fail แล้ว เขาก็ส่งอมุนกัสมาครับ ตัวป่วนตัวเดิม ผมให้เอ็กคาดิวใช้ Brick Break ใส่ไฮเดกอน ด้วยความที่มัน super effective ครับไฮเดกอนเขา Focus Blast ใส่ ไลพีเลียครับ ยังเหลือเลือดครับ เพราะว่า เป็นความสามารถของมันครับ Solid Rock ผมว่าอันนี้เลือกผิดครับ ใช้ Ice Beam ใช้ Ice Fang ใส่อมุนกัส เจอ Spoil ครับ ใส่เอ็กคาดิว เล่นซะแบบไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ แทบจะเป็นอัมพาตแล้วทีมผม เอ็กคาดิวก็ยังคงหลับอยู่ครับ ไม่ทัน ไฮเดกอนก็ใช้ Focus Blast ใส่เอ็กคาดิวครับ เรียกว่าหลับไม่ตื่นครับ ดับไปเลย ในพีเรียดจะใช้ Stone Edge ครับ แต่ว่าหลบได้ ดวงไม่เข้าข้างครับ แล้วก็โดน Giga Drain ดูดเลือดไปหมดแล้ว เหลือแค่กาชอมอยู่ตัวเดียว ส่งกาชอมมาครับ แล้วก็ให้แปลงร่างเมกาไป โดย กาชอมเมกานี่จะช้ากว่ากาชอมร่างธรรมดานะครับ เพราะ speed จะลดลงมา แล้วก็อมุนกัสใช้ Rage Powder ครับ ดึงความสนใจพี่ตัวเอง ผมก็ให้กาชอม Poison Jab ไป พลาดเลยครับ ตอนนี้ลืมตัว จำธาตุผิด แล้วไฮเดกอนก็ เอ้ย ไฮเดกอนก็ดาโกเมเทเออร์มา แล้วก็ เสร็จครับ คือ Poison ยังไม่ทันได้ทำงานเลย ไปซะแล้ว ตอนนี้ก็แพ้ไปครับ แล้วเราก็ นี่ อันนี้ก็คือตอนนี้ก็ยังชนะ1แพ้1ครับ แล้วอันนี้คือนัดตัดสินครับ ผมก็กลับมาใช้ตัวเดิมนะครับ ในพีเรียดไม่ work โฮโลโลก็ ส่งตัวเดียวกันเลยครับ เอ็กคาดิวทานิต้ามาเจอกันเอง โอ้เอ็กคาดิวเก็บไปครับโฮโลโล แล้วเอาไฮเดกอนออกมากัน Earthquake ครับ ส่วนทาริต้าก็ แปลงร่างเมกา เอ็กคาดิวผมใช้ Protect ไปครับ กันไว้ทาริต้าเขาก็ Protect เช่นกันครับ เหลือทาริต้าของผมกับไฮเดกอนเขา แล้วทาริต้าเรา Earthquake ไปตอนนี้ก็ตาฟรีแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจาก Sandstorm ตอนนี้ผมให้เอ็กคาดิว Earthquake ครับจะเอาเทนิต้าลงก่อน ซึ่งร่าง Mega เอาลงไม่ได้ง่ายๆครับอึดมาก ไฮเดกอนใช้ Focus Blast มา ใส่เทนิต้าครับ โดนจนชินแล้วดับไปเลย เทนิต้าใช้ Dragon Dance ครับเพิ่ม Attack และเพิ่ม Speed 1ระดับ น่ากลัวมากครับตอนนี้ ผมเลือกไม่รอครับส่งกาเบียสลงไปเลย แล้วเขาเอาไฮเดกอนกลับครับ ส่งเอ็กคาดิวออกมา จะเอามาลุยแล้ว ผมใช้ ไกช้อมแปลงร่าง Mega ครับ ตามสไตล์ Mega ชน Mega ครับแล้วเอ็กคาดิวใช้ Protect ครับตอนนี้ แล้วกาช้อมผมจะ ใช้ Dragon Rush ใส่คือตอนนี้ก็เมาๆนะครับไม่รู้จะทำอะไร ทานิต้าไม่ตายครับแต่โชคดีที่ flinch ครับตอนนี้ มาตอนนี้ทานิต้าใช้ Protect ครับ ป้องกันไว้ เอ็กคาดิวเราใช้ Brick Break ใส่เอ็กคาดิวของอีกฝ่ายครับ Super Effective ยังไม่ตายครับแล้วก็กาชอมใช้ Earthquake ครับ คือต้อง ตอนแรกกะจะเอาลงทั้งสองตัวเลย แต่เทนิต้าใช้ Protect อย่างนี้ก็เราก็สวยไปครับเหลือดี Focus Sash ช่วยไว้เหลือเลือดหนึ่งครับ แต่ก็เอาเอ็กคาดิวเขาลงได้เขาก็ส่งอมุนกัสลงมา หาวิธีการยากมากตัวนี้ ผมก็ใช้ Earthquake นะครับเอ็กคาดิวเอาเทนิต้าลงก่อน กาชอมก็โดนด้วยครับแต่ ไม่หนักมากเท่าไหร่ กาชอมใช้ Dragon Rush ติด Protect ครับ มาตอนนี้5 turn แล้วครับ พายุทรายหมดแล้วเขาก็ส่งไฮเดกอนออกมา มูนกัสก็ Rage Powder เหมือนเดิมครับดึงให้โจมตีตัวเองก่อน ไฮเดกอน Fire Blast ใส่กาชอมเอ้ยเอ็กคาดิวครับเหลือเลือดแค่หนึ่งไงก็ไม่เหลือครับ critical ด้วย ผมก็กาชอมให้ Dragon Rush ไปใส่อามุนกัสครับ เอามันลงยังไม่ยอมลงแล้วก็ติดพิษซะด้วย เขาก็ฟื้นเลือดจาก Leftover ครับ ส่วนเราก็เลือดลดจาก Poison ไป ผมก็ส่งนิโดคิงตัวสุดท้ายออกมาครับ มันก็ใช้ Rage Powder เหมือนเดิมครับ คือจะให้โจมตีเขาก่อนให้ไฮเดกอนเปิดทางสะดวกตีได้เรื่อยๆครับ ไฮเดกอน Focus Blast มา ใส่นิโดคิงครับแต่ not very effective ครับ นิโดคิงเป็นธาตุพิษนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมก็ Dragon Rush ใส่อมูลกัสไปครับอมูลกัสก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วนิโดคิงผมใช้ Ice Beam ใส่ไฮเดกอนครับ เป็น super effective แล้วก็ เรียบร้อยครับ นี่ก็จบ battle ตาแรกแล้วนะครับ อันนี้คือรอบแรกแล้วเราจะ ถ้าว่างๆผมจะถ่ายรอบ2มาให้ดูรอบ2รอบ3ให้ดูต่อนะครับ ส่วน รอบ4ที่ผมแพ้เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูคลิปหนึ่งแบบย่อๆ เพราะว่า ผมแพ้ไปสองครั้งมันก็แพ้แบบเดียวกันเลย เพราะแพ้ทางจริงครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ